ยด ตายซะ เพราะคนเกลียดมันมีลักษณะไงรู้ไหมมันจะตามเฝ้าดมไข่กูอย่างเงี้ยทุกวัน เกลียดกูเหรอตายซะ เพราะอะไรสันดานมึงเวลาเกลียดชอบตามเฝ้าดมไข่กูมึงจะตามฟังกูอย่างเงี้ยทุกวันตลอด24ชั่วโมงทุกคลิปมึงจะฟังกูหมดเพราะมึงเกลียดกู มึงจำไว้คนที่เกลียดคนอื่นนะมันจะชอบเฝ้า ดมหำกู มึงเกลียดใครมึงจำไว้มึงจะตามเฝ้าเขาว่าจะพูดผิดตรงไหนจะจับผิดมึงยังไงเขาจะได้เอามึงไปด่าได้ถูกต้องเนี่ยคนเกลียดเพราะฉะนั้นถ้าเกลียดกูตายซะเพราะมึงยิ่งเกลียดกูกูยิ่งด่ามึงยิ่งด่ากูยิ่งด่ามึงยิ่งฟังมึงยิ่งฟังมึงก็ยิ่งทุกข์ร้อนในใจมึงก็ยิ่งรังเกียจเดียดฉันกูมึงก็ยิ่งทุรนทุรายชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตายเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวก สมน้ำหน้า เกลียดต่อไปนะเพราะกูจะไม่หยุดด่าเฝ้าดมไข่กูต่อไปนะเพราะกูจะยื่นให้มึงดมเต็มที่เลย นี่คือสันดานคนเกลียดคนมันจำไว้ใครเกลียดกันนะมึงจำไว้ เนี่ยลักษณะของคนเกลียดเวลาเกลียดมันจะเฝ้าเลยมึงจะพูดผิดตรงไหนคำไหนมึงจะจับผิดจะเฝ้ามึงทุกคลิปจะตัดคลิปวิดีโอมึงไปใส่ร้ายป้ายสีตัดครึ่งไม่ตัดครึ่ง ดมไข่กูต่อไปนะอดทนดมต่อไป ดมหำกูซะ สมน้ำหน้าที่ต้องมานั่งเฝ้าดมหำกู สมน้ำหน้าที่ต้องมานั่งเสียเวลาตัดคลิปอัดคลิปด่ากู สมน้ำหน้าที่ต้องมานั่งเฝ้ากูว่าวันนี้กูจะพูดผิดพูดพลาดเรื่องไหนสมน้ำหน้า ดมไข่กูต่อไปนะ แล้วไข่กูก็ไม่รู้เหม็นหรือหอมด้วยเพราะกูก็ไม่เคยก้มลงไปดม เหม็นหรือหอมก็บอกกูด้วยนะสมน้ำหน้ากูถึงบอกไงว่าเกลียดกูก็ตายซะ เพราะกูไม่มีวันหยุดพูด มึงจะโจมตีจะด่ากูจะแขวนกูยังไงกูก็จะด่าอย่างนี้ละต่อไปกูก็จะสอนอย่างนี้ละต่อไป มาดูกันระหว่างมึงกับกูใครจะอยู่ใครจะไป แต่ที่แน่กูไม่ไปทำไมล่ะ เกลียดกูใช่ไหมตายซะถ้าไม่ตายก็ดมไข่กูต่อไปจบ สม